เลยครับ
สวัสดีครับชายแปดสสใต้ปะเรียว
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยสิบสี่ครับ
มาสอบเกินไป
เกินจุดหกครับ
จุดหกนะแล้วเราคุมมากี่โลแล้วในก่อนหน้านี้
ครับผม ผมมา ห้าโลหกโล
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับ ซ้อมที่สสใต้ปะเรียวไทย บี ซี เค ยิม
ผู้บังคับซ้อมมีใครช่วยบ้างตอนนี้
มีพี่ชัยสสใต้แล้วก็พี่ชาบิชิตสสสใต้แล้วก็พี่น้องรวมค่ายครับ
ครับผมเก็บตัวมากี่วันนะก่อนหน้านี้
เดือนหนึ่งครับ
ก็คือหลังจากที่ชนะเข้ามา
ชกแล้ว ก็กลับไปซ้อมเลยครับ
ครับผมแล้วเจอกันมาครั้งเดียว
ครับผม เจอกันมาครั้งเดียวชนะเขา
ไฟท์ที่แล้วนี่ชนะเขายังไง
ชนะแบบเข้าหมดแรงครับเดินอัดเดินบุกครับ
เออ อืมแล้วต้นๆเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ต้นต้นมี เตะซ้ายครับเตะซ้ายแล้วก็
อืม
แบบสไตล์เข่าครับครับผม
อ่าก็มีครบเครื่องกันนะ
ครับผม
แล้วเราไปแก้ด้วยอะไรวันนั้น
วันนั้นแกด้วยความดุดันครับเดินบุกเดินครับเดินชนครับ
อืม ครับผมคิดว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมครับก็มีช็อตเด่นให้ให้ดูครับ
เหมือนเดิมไหม อ่าเดี๋ยวรอดูเลยนะแล้วเราเจอเขาครั้งที่แล้วเนี่ย
ครับผมครับ
ดูแล้วเราจะเร่งยกไหนดีทีนี้พอเจอกันแล้วเนี่ย
น่าจะ ยกยกสองยกสามครับยกสี่
อ่าก็คือรู้เลยว่าปลายเขาไม่ดีเรา
ครับ ครับ
เดินอัดเลย
ครับผม
ความมั่นใจตอนนี้เป็นไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม อายุสิบหกปีครับ
คนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ปล่อยปล่อยกิโลละ
ปล่อยปล่อยห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ครับเป็นเพเราเป็นมวย
มวยครบเครื่องครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ชกมวยทั้งหมดเนี่ยประมาณ
สิบแปดครั้งครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝาก เอฟ ซี ทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม